นะครับรายงานให้เห็นถึงปัจจัยที่น่าจะส่งผลต่ออนาคตของ Bitcoin ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึง สองพันยี่สิบแปด กันเลย ก็ถือว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีหลายสื่อถามคำถามนี้นะครับแล้วช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยมีเวลาผมอาจจะบอกว่ากรุณามาดูคลิปนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่าอธิบายไว้หมดแล้วนะ สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ใช้ในการหาเสียงเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นสายลมมันสดชื่นนะเนาะนะกับการที่ออกมาบอกว่าเราจะปกป้องสิทธิในการถือครองคีย์ของตัวเองนะสิทธิในการ self custody แต่ภาพรวมโดยรวมแล้วเนี่ยนะต้องบอกว่านโยบายเป็นส่วนของก็เลยเป็นเป็นภาพรวมของนโยบายที่ค่อนข้าง pro ทางด้าน Bitcoin และ Freedom นะครับอย่าลืมว่าสมัยที่แล้วที่ทรัมป์เข้าไปด้วยความที่เขาเป็นนักธุรกิจนะฮะจากนอกวงการการเมืองเขาทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อเข้าไปแล้วเมื่ออยู่ในอำนาจแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือแม้กระทั่งรองประธานาธิบดีเองก็พร้อมที่จะหักหลังเขาตลอดเวลาแต่ถ้าเขาชนะรอบนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็มองว่าสมัยที่สองของเขาก็จะไม่ได้ต่างจากสมัยที่หนึ่งมากนักแต่ในช่วงสี่ปีที่เขาไม่จำเป็นต้องดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เราก็ไม่ได้คาดคิดนะครับแต่ว่ามัน สนุกดีมากๆเลยก็คือการไปรวมทีมมานะฮะทีมอันนี้เนี่ยดร.จาแดนปีเตอร์สันใช้คำว่าเป็น X-Men ของทรัมป์นะทีมนี้เป็นทีมที่น่าสนใจมากนี่คือทีมที่มันงอกขึ้นมาในสี่ปีนี้แล้วมันเป็นทีมที่ต้องบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งในนี้ลงสมัครประธานาธิบดีก็น่าตื่นเต้นแล้วปกติผมจะบอกว่ามันเรื่องพวกนี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกมันน่าเบื่อมันละครเกมตบตานะครับแต่คราวนี้เนี่ย เรียกว่า episode นี้น่าดูแล้วกัน นี่คือราคา Bitcoin เทียบกับทองคำนะครับเมื่อเราเทียบกับทองคำเราก็จะเห็นว่า Bitcoin ก็ยังไม่ได้ทำ all time high เช่นกันนะครับยังไม่ใกล้ทำ all time high เลยด้วยซ้ำซึ่งกว่าที่ Bitcoin จะสามารถทำ all time high ได้เนี่ยจะต้องมีมูลค่าขึ้นไปถึงประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ออนซ์ทองคำ นะครับซึ่งถ้าเรามาดูราคาทองคำในตอนนี้นะฮะ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะฮะเราจะเห็นว่าราคาทองคำอยู่ที่ สองพันหกสิบหก เอ่อเหรียญต่อออนซ์นะฮะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐนะถึงจะเรียกว่าสามารถทำ all time high ได้ในช่วงที่มันอยู่ในกล่องสีเหลืองตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราเรียกว่าเป็นเอ่อช่วงของการผมเรียกว่าเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวเป็นช่วงที่มันขึ้นไปโดยไม่มีคนสนใจ นะครับเป็นช่วงที่ตลาดเงียบๆจริงๆมันไม่เงียบหรอกเพราะราคาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นมา หก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เนี่ยมันมันมากมายมหาศาลเหมือนกันแต่สังเกตดูช่วงนี้ไม่มีใครสนใจเพราะอะไรเพราะราคามันยังต่ำกว่าราคาสูงสุดที่เขาเคยได้ยินเมื่อหลายปีที่แล้วแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในวงการไม่ได้ติดตามศึกษาอยู่ตลอดเวลาสำหรับเขา bitcoin ตายแล้วอยู่นะครับก็จะบอกตรงๆง่ายๆนะครับว่าก้อนพวกนี้มัน copy มาจากรอบที่แล้วฮะ แล้วรอบนี้มาจากไหน มัน copy มาจากรอบนี้ฮะ แล้วรอบนี้มาจากไหน มัน copy มาจากรอบนี้ฮะแค่นั้นเอง จริงรอบนี้ copy มาจากรอบหน้านะครับ สิ่งที่ผมทำมันเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมากๆ แล้วผมไม่แนะนำให้ใครทำอย่างนี้เลย ตรงนี้จำได้เนาะนะสำหรับนักเรียน ซี ดี ซี นี่คือวันที่เราบอกว่า Bitcoin น่าสนใจนะ ต่อมานะฮะราคาเนี่ยเรียกว่า sideway อยู่ตรงนี้เป็นช่วงคล้ายๆกันเลย ถามว่าราคาขึ้นไหมจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นมาฮะขึ้นไปอ้อยอิงอยู่แถว หกร้อย เหรียญอยู่นานมากผมจำได้ แล้วตอนนั้นผมก็คิดว่า หกร้อย เหรียญก็เก่งละ ในภาพในหัวผมผมไม่เคยคิดว่ามันจะย้อนกลับไปถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้ด้วยซ้ำในตอนนั้น เมื่อเราเห็น diminishing return ของ bull run เนี่ยเราเห็นไหมว่าสีแดงมันเล็กลงทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง จาก หกร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้เนี่ยนะฮะเราเอามาวางปุ๊บขึ้นมาตรงนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญนะครับซึ่งก็สามารถ expect นะฮะถ้ามันเป็นไปตามเขาเรียกว่ากฎของ diminishing return ของ cycle ของ Bitcoin เนี่ยนะเราอาจจะ expect ครั้งนี้ว่าขึ้นไปแค่นี้เล็กๆ เราจะเห็นว่าเมื่อเงินเพิ่มขึ้นนะฮะราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้น เมื่อเงินเพิ่มขึ้นราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้น แต่ว่าในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยที่การขึ้นไปทำ all time high ของมันเนี่ยเล็กที่สุดที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับภายในสมัยไบเดนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรามามองถึง supply ของเงินนะฮะภายใต้ supply ของ เอ็ม ทู การเพิ่มขึ้นของ supply ของ เอ็ม ทู ภายใต้ยุคสมัยของไบเดนเนี่ยนะครับมันก็สอดคล้องกับกราฟของราคาของ Bitcoin ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน คือเราจะเห็นว่ามันไม่ค่อยไปไหน เพราะฉะนั้นจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากในยุคสมัยนี้คือ เป็นครั้งแรกที่เรามีประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะที่ชูนโยบาย Bitcoin ไว้ในนโยบายหาเสียง แล้วสามารถชนะการเลือกตั้งได้ เราสามารถพูดได้ว่า Bitcoin ได้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในสมัย เจ็ดสิบสี่ นะครับ ปัจจัยการเมืองเป็นบวกครับนะครับ ปัจจัยด้านการลงทุนการเปิด Spot Bitcoin อี ที เอฟ นี่จริงๆเป็นเรื่องใหญ่มาก หลายคนบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร Bitcoin Bitcoin มันดีของมันอยู่แล้ว มันทำงานอยู่แล้ว มันสร้างแต่ความเสี่ยงให้กับ Bitcoin คือเอา Bitcoin ไปรวมไว้ในมือนักลงทุน แต่อย่าลืมว่าในมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้า Bitcoin จะสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ที่เป็นเงินของคนทั้งโลกได้ อย่างน้อยที่สุดมันต้องผ่านการทดสอบในการเป็นสินทรัพย์ที่คนทั้งโลกอยากลงทุนได้ก่อน กองทุน อี ที เอฟ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ได้สร้างมูลค่าขึ้นมาแซงหน้ามูลค่าของ Spot Gold อี ที เอฟ ทั้งหมดแล้วในตอนนี้นะครับ ภายในปีเดียวสามารถมีมูลค่ามากกว่า อี ที เอฟ ทองคำที่เปิดมาแล้วหลายสิบปีนะครับ นี่ถือว่าเป็น achievement อันหนึ่งที่สำคัญมากๆ เป็นกองทุนเป็นการสร้าง Spot อี ที เอฟ ที่ประสบความสำเร็จที่สุดอันหนึ่ง ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเราต้องมองว่าในโลกของ สิบห้า ปีที่ผ่านมา สิบหก ปีที่ผ่านมา ในเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหม Lightning ใช้กันแพร่หลายมากขึ้นนะครับ แน่นอนว่ามีเงินล็อกอยู่ในนั้นไม่กี่พัน bitcoin แต่ไม่กี่พัน bitcoin เหล่านั้นมี turnover rate มหาศาลนะ คนใช้ Lightning จ่ายกันไปจ่ายกันมา ที่สำคัญของที่สุดของ Lightning มันไม่ได้อยู่ที่ value ที่ล็อกอยู่ในระบบ Lightning ซะทีเดียว แต่มันอยู่ที่มันทำให้มันมีคนกลุ่มใหม่ ได้เห็นการใช้งาน Bitcoin ในมุมที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเริ่มเป็นการวางรากฐานของ Bitcoin ในการพิสูจน์ตัวเอง ในหน้าที่ที่สองของเงิน นั่นคือการทำหน้าที่เป็น medium of exchange ใน Nostr เราใช้ Lightning จ่ายเงินให้กัน Zap เงินให้กันตลอดเวลา มันเป็น transaction ที่เราทำกันวันหนึ่งหลายสิบหลายร้อยรอบ โดยที่มันไม่ได้มีค่าโอนอะไร on chain ขึ้นมาทำให้เราปวดหัวหรือต้องรอธุรกรรมใดๆ มันกำลังเกิดขึ้นในกลุ่มเล็กๆ มันเป็นคล้ายๆจุดเริ่มต้นของ curve อันใหม่ ในขณะที่ curve อันเก่าเนี่ยมันกำลังค่อยๆเติบโตไป Bitcoin กำลังพิสูจน์ตัวเองในการเป็น store value มากขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มของนักลงทุนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ narrative อันใหม่ที่กำลังตามมาก็คือการใช้มันเป็น means of payment เนี่ยมันก็ค่อยๆที่จะค่อยๆตามมาด้วยเช่นกัน แล้วมันเป็นในลักษณะที่ยับยั้งไม่ได้ด้วย มันไม่สนใจเลยว่าธนาคารแบงก์ชาติของประเทศไหนจะคิดเห็นอย่างไร เทคโนโลยีนี้มันสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องมีตัวกลาง และเมื่อถึงวันนั้นเมื่อคนสามารถเข้าถึงมันได้แบบนั้นนะครับโลกมันก็จะเปลี่ยนไปอีก step หนึ่งมูลค่าของมันก็จะไม่ได้เป็นแค่ store value เพียงอย่างเดียว แต่มันจะเริ่มมีหน้าที่เป็นเงิน และเมื่อถึงจุดนั้น network effect เจริญเติบโต มันก็จะค่อยๆทำหน้าที่อยู่ใน account ถูกไหมเพราะฉะนั้นพัฒนาการทางเทคโนโลยีน่าสนใจครับนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาพิจารณาถึง fundamental เหล่านี้สิ่งที่เราเห็นภาพที่เราเห็นคืออะไรภาพที่เราเห็นคือ cycle นี้นะฮะเราอาจจะได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเราดูชาร์ตอันนี้นะฮะเราจะเห็นว่านี่คือกราฟแสดง supply ของ Bitcoin ในแต่ละช่วงเวลานะในยุคแรกๆเนี่ย supply มันเพิ่มตลอดเวลาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมีกำลังซื้อเข้ามา supply เพิ่มด้วยอ่ะมันจะ even out กันไป เรา expect ว่านี่จะเป็น cycle แรกฮะที่ liquid supply หรือ supply ของ Bitcoin ที่สามารถซื้อขายได้ในกระดานนะมีแนวโน้มจะลดลงอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง สี่ ปีต่อไปพูดง่ายๆคือจะมีคนถอน Bitcoin ออกไปเก็บมากกว่าเอาใส่เข้ามาใน exchange เพื่อขาย limited supply เจอกับ increased demand อะไรจะเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องไปรอดูกัน เรามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ Bitcoin Ecosystem เจริญเติบโตดีขึ้นเยอะ มีบริษัทลงทุนใน Bitcoin บริษัทใน Bitcoin เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ อย่างที่บอกปีที่แล้วมี Bitcoin Conference เยอะเป็นประวัติการณ์ แปดสิบแปด Conference ในปีเดียวนะครับ ในเทียบกับปีก่อนๆหน้านั้นที่มีไม่ถึง สิบ Conference เรามี Shitcoiner moving back into Bitcoin หรือว่าบางคนก็พยายามใช้ Bitcoin เป็น Affinity Scam นะนะฮะใครอ่านข่าว Bitcoin โอ เอส อะไรเงี้ยคือแบบปัญญาอ่อนนะครับเอ่อเรามีผลการเลือกตั้งที่เป็นบวกนะเรามีเรื่องของ policy ของ Donald Trump การทำ strategic Bitcoin Reserve การปกป้องสิทธิในการขุดสิทธิในการถือคีย์นะครับเรามี Bitcoin Bill ของเอ่อ Cynthia Lummis นะฮะเรามีแผนในการเข้าซื้อ Bitcoin สม่ำเสมอ ดี ซี เอ ทุกวันวันละ สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐของ Michael Saylor ทั้งหมดนี้นะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Retail ฝั่งสถาบันฝั่งธุรกิจนะครับแล้วก็ฝั่ง Nation State เนี่ยเป็นปัจจัยบวกหมดเลยนะแล้วก็ในฝั่งของ supply ของ Bitcoin เองนะครับมีแนวโน้มว่า supply จะมีปริมาณลดลงในช่วง cycle ต่อไป ผมเดาไม่ถูกจริงๆฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าอย่าลืมนะครับอันนี้คือฝั่งบวก มันต้องมีฝั่งลบด้วย กองทุน Spot อี ที เอฟ ทุกกองในตอนนี้ถือ Bitcoin ไว้ที่ไหนครับ มี Fidelity เจ้าเดียวที่ทำ Self Custody คือถือเอง แต่ทุกกองเอาไปฝากไว้ที่ Coinbase Custody หมดเลย ตอนนี้มันกี่แสน Bitcoin แล้วอยู่ในมือเขาอะนะฮะ ถ้าวันดีคืนดี Bitcoin สมมุติว่าล้าน Bitcoin อยู่ในมือของ Coinbase Custody ผมมองไปถึงขนาดที่ว่า The Big Hack ที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้นี้นะครับ จะกลายเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ใหม่ เล่มต่อจาก The Block Size Wars เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นสงครามใหม่ที่เราน่าจะได้เห็นใน cycle นี้หรือ cycle หน้า แล้วสงครามตรงนี้ก็น่าจะส่งความผันผวนให้กับราคา Bitcoin ได้มากพอสมควร หรืออาจจะสร้างจุดจบให้กับ Bitcoin ได้เลยในทีเดียว Bull Run เนี่ยจากประสบการณ์ของผมแล้วกัน เป็นช่วงเวลาที่ผมเสีย Bitcoin เยอะที่สุดเสมอ เพราะว่าเราเห็นกำไร เราเห็นคนอื่นโชว์กำไรเนาะ เราเห็นอะไรต่อ แล้วเราเห็นความยั่วยวนเต็มไปหมดเลยในตลาด รถทุกคันมันวิ่งเร็วหมดอะ แล้วบางทีเราเห็นรถคันอื่นมันวิ่งเร็วกว่าเรา เราอยากจะกระโดดไปขี่มันอะ แต่เราต้องเข้าใจว่านี่คือเวลาที่รถทุกคันขึ้นทางด่วนแล้ว หน้าที่ของคุณคือรัดเข็มขัดให้แน่นฮะ แล้วนั่งนิ่งๆ รถคันนี้มันจอดรอคุณมาประมาณ สอง ปีกว่ากับ สาม ปี แล้วผมก็พูดอยู่ทุกวันว่า เก็บออม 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 เมื่อรถมันวิ่งขึ้นทางด่วนแล้วเนี่ย มันคือวันที่คุณต้องนั่งนิ่งๆ รัดเข็มขัดแล้วครับ